สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เจ้าชายนรุฮิโตะมกุฎราชกุมารแห่งญี่ปุ่นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา 19:39 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จลงจากชั้น 16 อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชเพื่อประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปพระบรมมหาราชวังโดยมีประชาชนจำนวนมากมารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงพระบรมมหาราชวังเวลา 20:11 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จออกพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เจ้าชายนรุฮิโตะมกุฎราชกุมารแห่งญี่ปุ่นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2555 เจ้าชายนรุฮิโตะมกุฎราชกุมารแห่งญี่ปุ่นเป็นพระราชโอรสองค์แรกในสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะและสมเด็จพระจักรพรรดินีมิจิโกะทรงได้รับการสถาปนาพระอิสริยยศเป็นมกุฎราชกุมารเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2534 ได้เคยเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2523 และวันที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2537 โดยการที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการและเป็นการส่วนพระองค์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 12:53 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนทหารการสัตว์กรมการสัตว์ทหารบกจังหวัดนครนายกทรงติดตามการดำเนินงานโครงการเกษตรรวมใจอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งกองทัพบกได้จัดตั้งโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณเขาชะโงกตำบลพรหมบุรีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกในปี 2523 เพื่อสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการใช้พื้นที่ว่างเปล่าของทหารให้เกิดประโยชน์ในด้านการฝึกอบรมวิชาชีพการเกษตรเบ็ดเสร็จแก่กำลังพลและประชาชนต่อมาในปี 2554 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำท่วมณศูนย์ช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ทรงมีพระราชดำริให้ใช้พื้นที่โรงเรียนทหารการสัตว์เป็นสถานที่เพาะเลี้ยงสัตว์ปลูกหญ้าสำหรับเลี้ยงสัตว์และปลูกผักไฮโดรโปนิกโดยใช้อุปกรณ์ง่ายๆที่หน่วยทหารคิดเองเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆเป็นคลังอาหารสำหรับนักเรียนนายร้อยและโรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียงรวมทั้งสัตว์เลี้ยงและเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับประชาชนในการนี้พระราชทานพันธุ์สัตว์ปีกแก่ผู้แทนเกษตรกรสำหรับช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานต่างๆในโครงการได้แก่โครงการปลูกผักซึ่งแบ่งการปลูกผักผสมผสานระหว่างพืชโตเร็วผักกินใบและผักกินผลเช่นมะเขือฟักผักบุ้ง การเลี้ยงปลาในบ่อดินสำหรับบริโภคและแจกจ่ายแก่เกษตรกรการเลี้ยงกระบือโดยใช้แนวทางของโรงเรียนการสอนกสิวิทย์เป็นต้นแบบเพื่อใช้ทำการเกษตรเพื่อแจกจ่ายให้แก่ผู้ประสบภัยและการปลูกผักแบบไม่ใช้ดินซึ่งสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในระหว่างเกิดอุทกภัยได้ เวลา 15:25 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์ณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ รองศาสตราจารย์ดร.มณีปิ่นพรหมสุทธิรักษ์เลขานุการแผนกอักษรศาสตร์มูลนิธิอนันทมหิดลพร้อมคณะกรรมการแผนกอักษรศาสตร์มูลนิธิอนันทมหิดลนำนายธิติจมขจรเกียรติผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกอักษรศาสตร์ประจำปี 2554 ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกสาขาวิชาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ณมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์สหรัฐอเมริกาและนายกานนท์คุมประพันธ์ผู้ได้รับพระราชทานทุนรัฐบาลราชอาณาจักรสวีเดนประจำปี 2555 ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทสาขาวิชาภาษาเอเชียณมหาวิทยาลัยลุนราชอาณาจักรสวีเดนเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาไปศึกษา นายอนุการอิสระเสนาณอยุธยากรรมการและเลขานุการแผนกวิศวกรรมศาสตร์มูลนิธิอนันทมหิดลนำนายชยานนท์งามเบญจวงศ์ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกวิศวกรรมศาสตร์ประจำปี 2554 ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกทางด้านวิศวกรรมชีวการแพทย์ณมหาวิทยาลัยวอชิงตันสหรัฐอเมริกาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาไปศึกษาต่อ ศาสตราจารย์นายแพทย์เกษมวัฒนชัยประธานกรรมการแผนกแพทยศาสตร์มูลนิธิอนันทมหิดลพร้อมคณะกรรมการแผนกแพทยศาสตร์มูลนิธิอนันทมหิดลนำนายแพทย์รองพงษ์พลงละผู้ได้รับพระราชทานทุนรัฐบาลราชอาณาจักรสวีเดนประจำปี 2555 ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทสาขาชีววิทยาของโรคติดเชื้อณมหาวิทยาลัยอุปซอลาราชอาณาจักรสวีเดนเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาไปศึกษาต่อ ศาสตราจารย์ธานินทร์ ไกรวิเชียรประธานกรรมการแผนกธรรมศาสตร์มูลนิธิอนันทมหิดลพร้อมคณะนำนางสาวกิติพรสินสุขถาวรผู้ได้รับพระราชทานทุนรัฐบาลราชอาณาจักรสวีเดนประจำปี 2555 ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการเงินณมหาวิทยาลัยลุนราชอาณาจักรสวีเดนเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาไปศึกษาต่อนายอัมพลเสนานรงค์ประธานกรรมการแผนกเกษตรศาสตร์มูลนิธิอนันทมหิดลพร้อมคณะนำนายอนุพงษ์แสนเรือนผู้ได้รับพระราชทานทุนราชอาณาจักรสวีเดนประจำปี 2555 ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทสาขาชีววิทยาป่าไม้โดยมุ่งเน้นการจัดการและฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ในประเทศไทยที่เสื่อมสภาพลงให้กลับคืนสู่สภาพสมบูรณ์อย่างยั่งยืนณมหาวิทยาลัยสต็อกโฮล์มราชอาณาจักรสวีเดนเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาไปศึกษาต่อ วันนี้เวลา 18:52 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมส่งรับเจ้าชายนารุฮิโตะมกุฎราชกุมารแห่งญี่ปุ่นในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะทรงเป็นอาคันตุกะของรัฐบาลระหว่างวันที่ 25-27 มิถุนายน 2555 ไทยและญี่ปุ่นมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและราบรื่นมานานกว่า 600 ปี นับตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาที่มีการเจริญพระราชมัยตรีระหว่างราชวงศ์ของอยุธยาและราชวงศ์ริวกิวหรือโอกินาวาในปัจจุบัน พระราชมัยตรีระหว่างราชวงศ์ทั้งสองประเทศได้ส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้ดำรงอยู่อย่างมั่นคงในช่วงระยะเวลา 125 ปี นับตั้งแต่สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตราชวงศ์ไทยและราชวงศ์ญี่ปุ่นได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนเพื่อกระชับพระราชมัยตรีเสมอมา ในปี 2506 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศญี่ปุ่นนอกจากนี้สมาชิกราชวงศ์ของทั้งสองประเทศยังได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนซึ่งกันและกันเพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆตลอดมา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพระราชทานพระวโรกาสให้คณะผู้แทนไทยที่เข้าร่วมการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการพัฒนาที่ยั่งยืนเฝ้าอย่างใกล้ชิด
วันที่ 22 มิถุนายน 2555 เวลา 18:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิล ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 10 ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จลงณห้องวายาน่าโรงแรมที่ประทับ ณ นครริโอเดจาเนโร สหพันธ์สาธารณรัฐบราซิล พระราชทานพระวโรกาสให้นายธริศ จรุงวัฒน์ เอกอัครราชทูตณกรุงบราซิเลีย นำคณะผู้แทนที่เข้าร่วมการประชุมสหประชาชาติ ว่าด้วยการพัฒนาที่ยั่งยืน คริสตศักราช 2012 หรือริโอบวก 20 เฝ้าอย่างใกล้ชิด ในการนี้ทรงเครื่องดนตรีกู่เจิงในเพลงเมฆตามพระจันทร์ เดือนเพ็ญ เล็ก และระบำเผาอี้ พระราชทานแก่คณะผู้แทนไทยที่มาเฝ้า ซึ่งพระปรีชาสามารถในการทรงเครื่องดนตรีกู่เจิง ได้สร้างความปลื้มปิติแก่คณะผู้แทนไทยที่มาเฝ้าเป็นอย่างมาก จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้เอกอัครราชทูตณกรุงบราซิเลียนำผู้ร่วมสมทบทุนมูลนิธิจุฬาภรณ์เฝ้ารับพระราชทานสร้อยฝีพระหัตถ์จากโครงการถักร้อยสร้อยรักที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงออกแบบและประดิษฐ์สร้อยในรูปแบบต่างๆในเวลาว่างจากพระภารกิจเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ยากไร้ ต่อมาพระราชทานพระวโรกาสให้นายพิทยาพุกมานผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเฝ้าถวายรายงานผลการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการพัฒนาที่ยั่งยืนคริสตศักราช 2012 หรือริโอบวก 20 ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีในฐานะผู้แทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและในฐานะทรงเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนไทยส่งเข้าร่วมการประชุมดังกล่าว สำหรับการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการพัฒนาที่ยั่งยืนมีคณะผู้แทนไทยเข้าร่วมประชุมประกอบด้วยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงการคลังกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงคมนาคมกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงพลังงานกระทรวงพาณิชย์กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงแรงงานสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยกระทรวงการต่างประเทศกรมอเมริกาและแปซิฟิกใต้และคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์ก จากนั้นมีพระดำรัสชื่นชมคณะผู้แทนไทยที่เข้าร่วมการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการพัฒนาที่ยั่งยืนคริสตศักราช 2012 ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันสามัคคีกันทำงานอย่างมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติต่อไปในอนาคต
ประสบ ความสุข ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงาน และในชีวิตส่วนตัว และข้อสำคัญ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขมากๆ
โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้คณะผู้แทนไทยจากหน่วยงานต่างๆเฝ้าเพื่อฉายพระรูปร่วมด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน